เห็นว่าเป็นคอกาแฟปกติดื่มวันละกี่แก้วคะ
ครับ ก็2แก้วครับอย่างต่ำฮะ
โอ้ยังต่ำด้วยเหรอ
อย่างต่ำฮะ2 แก้ว
นอนหลับอยู่ทุกวันนี้นอนหลับไหมคะก่อนอื่นต้องถาม
ครับก็หลับแต่ตาอาจจะลืมเนี่ยฮะ
<laughs> ใจนี่เต้นอยู่
<laughs> ใจเต้นฮะ
อะแต่ปกติพี่แบงค์เนี่ยทานเมนูอะไรกาแฟน่ะ
พี่ต้องแบบเอสเปรสโซ่ร้อนเลยฮะเราไม่ใส่น้ำตาลเลยฮะ
โอ้โห ไม่เบื่อเหรอทานอย่างนี้ทุกวันไง
ก็คนชงน่ารักอ่ะเอ้อ
โอ ยอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันจะพาไปดูอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเอาใจคอกาแฟค่ะเป็นกาแฟอินทผลัมคนคิดค้นนะคะอายุ
ครับ
25 ปีเท่านั้นค่ะไปดูกันค่ะว่ามันจะแตกต่างจากกาแฟปกติทั่วไปยังไงค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดถ้ำเขาปูนตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมีร้านกาแฟที่ชื่อว่า The Curve Cafe กาญจนบุรีร้านกาแฟนี้เขาโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะเพราะนอกจากดูวิวสิคะโอ้โหบนหน้าผาสูงภายในวัดถ้ำเขาปูนอยู่เหนือสะพานแม่น้ำแควน้อยแล้วก็ทางรถไฟสายมรณะ
อ๋อ ครับ อือหือ
ด้านล่างเนี่ยเขามีกาแฟสูตรเด็ดอย่างที่เอ๋ยบอกไปนะคะก็คือกาแฟอินทผลัมก็คือใช้อินทผลัมเนี่ยให้ความหวานแทนน้ำตาล
อ๋อ ครับ
อยากรู้แบบนี้เราไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะคุณลลิดาชูเลิศสาวน้อยวัย 25 ปีคนคิดค้นกาแฟสูตรอินทผลัมค่ะเธอบอกแบบนี้ค่ะว่ากาแฟของเธอเนี่ยมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครหลายคนเนี่ยต้องมาชิมเพราะว่ากาแฟเขาใช้พันธุ์ดีผสมผสานกับแยมอินทผลัมเพราะว่าแยมอินทผลัมเนี่ยจะให้ความหวานแทนน้ำตาลแต่ว่ารสสัมผัสมันนุ่มละมุนกว่าไงที่สำคัญเขาก็เพิ่มรสชาติด้วยผลอินทผลัมอบแห้งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเข้ากันอย่างลงตัวนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มอีกหลากหลายชนิดนะทั้งชาเขียวมัทฉะนมสดน้ำเสาวรสน้ำกระเจี๊ยบทั้งหมดใช้แยมอินทผลัมแทนน้ำตาลทรายต้องบอกว่าถูกใจคอกาแฟที่รักสุขภาพเป็นอย่างมากค่ะ
อืม ยังไงอะครับ อ่า อือหื อ โอ้โห
อาหารทานเล่นได้รับความนิยมไม่แพ้กันพี่แบงค์
ครับห้ามทานจริงใช่ไหม
ห้ามอันนี้ต้องทานเล่นๆอย่าแบบอย่าหิวจริง
<laughs> แต่พี่ก็เห็นทานเล่นบางครั้งก็สั่ง3-4จานนะน้องเอ๋ยนะ
อันนั้นคือทานจริงนะเนี่ยแหละเบคอนพันอินทผลัมโอ้ดูเหมือนไม่เข้ากันนะแต่มันเข้ากันเลยทีเดียวเพราะเบคอนมันเค็มไง
<laughs> ครับ โอ้โห เออ เออความเค็มกับความหวานนะมันอาจจะมิกกันได้นะอืม
กับความหวาน มันก็เลยเข้ากันทีเดียวทานกับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะก็กลมกล่อมไม่เหมือนใครนะคะ
ครับ
ทานไปอามีโทสต์ด้วยโอ้โห
โอ้ โห มีน้ำผึ้งฮันนี่โทสต์ด้วยนะอืม
ดูวิวทิวทัศน์ไปสวยงามขุนเขาป่าไม้
จะได้ดูเหรอฮะท้องน้องเอ๋ยไปจะได้ดูเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะดูแต่ขนมอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> จิตใจจดจ่อกับอาหาร แต่ว่าบางคนเนี่ยสายเซลฟี่ก็ห้ามพลาดเลย
โอ้
จะเซลฟี่อาหารจะเซลฟี่วิวได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ต้องบอกแบบนี้ว่าทำไมถึงทำเอาอินทผลัมมาทำกาแฟเธอก็เล่าให้ฟังค่ะว่าครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจปลูกอินทผลัมออร์แกนิกค่ะ แต่ตัวเองเนี่ยอยากเปิดร้านกาแฟก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ผลิตผลของที่บ้านมาประยุกต์กับเมนูอาหารที่ร้านไปไปมาลงตัวแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ อา โอ้โฮ
ใครสนใจนะคะไปชิมกันได้ค่ะร้าน The Curve Cafe กาญจนบุรีวัดถ้ำเขาปูนเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
โอ้โฮเปลี่ยนใจแล้วจะไปหาคุณลลิดาดีกว่าอายุ25ปีเป็นคนคิดค้นใช่ไหม
สาวโอ้เก่งนะโอ้แล้วกว่าจะลงตัวแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแหละ
เอ อ โอ้โฮถ้ากินอีกแก้วหนึ่งนะเป็นแก้วที่3แน่วันนี้
ไม่หลับแล้วค่ะคืนนี้ตาสว่างยันเช้าแน่นอน
<laughs> แต่ปกติอะพี่จะชอบกินกาแฟดำแล้วไม่ชอบใส่น้ำตาลถ้าอยากกินแบบอะไรหวานๆสักนิดหนึ่งอะก็จะเอาแบบน้ำผึ้งสักช้อนหนึ่ง
นิดนึงอันนี้ลองเป็นแยมอินทผลัมดู
นี่นะครับใครว่างเสาร์อาทิตย์ลองไปชิมหน่อยฮะแล้วก็ไปชิมแบบอาหารทานเล่นนะฮะที่เป็นเบคอนใช่ไหม
ค่ะ ทานเล่นที่ทานจริงได้
พันอินทผลัมนะฮะคนอื่นทานเล่นฮะน้องเอ๋ยอย่าทานจริงฮะ
<laughs> ทานจริง
สั่งมาหลายจานนะ
<laughs> แหมน่าอร่อยนะ
น่าอร่อยนะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ